กับสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิร์ดสุขสุขคนเด้อทุกคนเด้เดพอพบพ่อกันเส้นเก่าเส้นเดิมกับบ่าวตายบรรยากาศยามโซ่าวันนี้จะพบพ่อกันอยู่ให้อยู่หน้าอีกแล้วพี่น้องเลยงกเอาเขามาผูกให้นนนาเลย ไงแล้วมาเนี่ยครับอยู่หางอยู่หน้าคือเก่าทุกคนเลยอยู่หางอยู่หน้าคือเก่าคือเดิมเนาะ นายกฝากเป็นกำลังใจนีนเด้อพี่น้องเด้พอพบพอกันเสิ็กับสินเดิมหากใคยสบายดีกระสวัสดีเอฟซีท่กขานเก่งมาพอน้องบิวเนี่ยะอยู่นีรลานทุกคนเลย นีหาล้อเกี่ยวคือเก่าคือเดิมหัวขาวาปลปูที่แถ้นี้แหละ เฮ้ยดิดิดิไปลยโอ้ยนัลงมาปู๊อยูไห่อยู่นานนี่แหละมันกินหญ้ากินเฟืองแถวนี้แหละเนาะเข่าเขียวๆตัวนี้มันทันตะเกียวได้ต้องเลยทุกคนเปะไว้ว้ มาเลยมา Merkel, まま voulais, ane, button, ลยมาเลยมาลยมาเลยมาลยมาลยอ่าอ่าอ่าอืมขึ้นมาก่อนขึ้นมาป่าอืมอืดได้มึงยืได้มมันนี้เมื่อกี้ขาวลมคือเก่า วิวไปเห็นกันปลาไปเกี่ยวขาล้มเพียงีรเยวข่าล้มหายว่านเลยน้าะเล้ยงเนาะวันนี้ค่าะเลีแล้วแหลเ่าล้เียไม่กเล้ย่นเล้วงกบโอ้ไม่เลยหาตาเดียว โอยู่โอยู่ละาได้พี่น้องดื้อ okay, ีมีดิใช่เออทำแม่เกี่ยวทั้งน่ะมันจะเกี่ยวยากเพราะมันล้มเนาะเกี่ยวไวกับอะไรก็ให้แต่มันเงยขึ้นทันบบเงยขึ้นนี่ให้กระเทกโอเคมีช้ำเล็กในพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องไปดีพ่อรุ่งขำเจัาหน่อยเฮากาสชีได้ไปบึงเข่าตัวนั้นเนาะหัวเบะหัวเนี้ยก็จะมากินเขาตะวไปเผาทุกทวนเลยมันเผาเลยก็จะได้แ้ะใช่ได้สชได,ชได้พี่น้องเลยมันกำลังสีชุกมันกำลังเหลืองเหลืองมันถัดมากินหยุ่มหยุ่มหยุ่มมันพาเขาไปกินเลยทางในหัว ว่าวกระเจ้ากว่าวแล้วเนาะแต่ว่ากระเจ้ากับบัวโมเมนของโมเมนแบกกระเจ้ากนะพี่น้องเยชัดเจนจังไลเขาก็มีแต่ไปเผาเท่านั้นล่ะ แถวแคมเพื่อนแถวแถวแคมเพื่อนแคมเดินมาต้องได้เกี่ยว้อพี่น้องเห็นบวกเกี่ยวก็กได้ดีกว่าดีกว่าป้าวะแบ่ยมม่ำแบ่มมกินเนาะได้ชำได้กระว่ากันไปะพี่น้องเลยชามหายสี่หายได้ไปได้ได้ก็สอบเถอะ แต่สีเหล่เลยยังน้อยหนึ่งเนาะยังจะขาดอยู่เลยยาวๆๆๆๆขึ้นมาเลยนี่มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเลยแซ่บมีอ่อมหลักกระปิ่งปลาแซ่บน้ำกันเนาะอยู่ไงทงนาพี่น้องเลยกินข้าวเช้าน้ำกันจะทำไงผมกินแล้วเลย มาลำหลังพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี FC บาสุกคนเด้อพี่น้อง,มามาองเลยนะว่าพี่น้องกินข้าวนี่ยิี่งปลาอิงปลาพี่น้องเลยปากปลาตะเพียนทะเลแหลดนี่ก็อ้อม ขี้เขาอยู่ให้อยู่หน้านับกันพี่น้องเลยเขาก็เขา,เขาเนี้วหนึ่งใหม่เขาใหม่แล้วพี่นอ้อง 嗯，来。<Yeah. S 2> yeah. hẹt rồi con long hẹt có kim giáp rồi nước thế nào đây thảo cái chụp cái lắm được ไอหมึกสินอ่อนพี่น้องตำสมตำเนาะตำมะพุ่งอืแซ่บครับโอ้ชิลเล่อแล้วพี่น้องชิลเล่อแล้วชิแล้วแล้ว สำเร็จผลยังเหลือดอนน้อยหนึ่งบาทนั่งชิเห็นควันจะเลิศอืมกระือวันแล้วสำเร็จเรียบร้อยเนาะหว่งจากกินข้าวกินน้ำแล้วกินยากินยาพี่น้องเลยตอนให้กินยาปัวบาดปัวอัะเนาะยาตันเสือยานานเนี่ยพี่น้องเลยว่าใครที่ทำเรียบร้อยแล้วเกี่ยวข้าวห้องก็ได้ แล้วตัวนี้เลยก็จะว,ว่าโอเคแล้วแหละบานเรนลืกก็รอให้มันแห้งแหลวก็มาคนเอาไปไหว้ให้เขาจาสีให้เขาจะผ่านให้เนาะจะว่าสำเร็จเรียบร้อยงานนี้พี่น้องเลยเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบาตายเด้อพี่น้องพบพ่อกันคลิปหนา้าสำหรับคลิปนี้กะ ลาพ่อเม่พี่น้องอ้งเพียงสำนีเนาะสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องโอ้โหทำไมไปเลย,ยเรียบร้อยแบบนี้